หวัดดี นี่ผมเอง แน่นอนแหละว่าวันนี้ผมจะไปสารภาพรักกับผู้หญิงที่ผมแอบชอบ แต่ความรักชอบเล่นตลก ผมเคยอกหักมาแล้วตั้งสิบแปดครั้ง ไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมก็ยังอยากจะทำตามหัวใจของตัวเอง แม้ทุกครั้งผมจะต้องผิดหวัง แต่สำหรับครั้งนี้ผมมั่นใจเลยว่าผมต้องสมหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าผมจะต้องผิดหวังอีกครั้ง ผมคงปฏิญาณตนว่าจะไม่ตกหลุมรักใครอีก น้องน้ำครับ พี่ชอบน้องมานานแล้ว เป็นแฟนกับพี่นะครับ
ขอโทษนะคะ หนูอยากโฟกัสเรื่องการเรียน อีกสองปีหนูจะสอบทีแกตแล้ว หนูไม่อยากให้เรื่องความรักมาทำให้เสียการเรียน
เธอ ไปติวหนังสือที่ห้องเราไหม
อย่าไปทำอะไรอย่าไปซีเรียสครบ มันเศร้ามาก
พวกมึง
เฮ้ย
มันเป็นไรเนี่ย
ไอ้พบปะดิตั้งแต่เจอเรื่องน้องน้ำเข้าไปอ่ะ แม่งก็เป็นแบบเนี้ย
อืม
พวกมึงไม่เป็นกูอ่ะมึงจะไปรู้อะไรวะ กูอ่ะชอบใครอ่ะก็ผิดหวังไปทั้งหมดอ่ะ
พบมึง แล้วมึงจะเอาเวลาไปเศร้าอยู่ทำไมวะ
เออเฮียมึงดูใหญ่กี่ดิ แม่งแฟนทิ้งเป็นกี่คนแล้วไอ้สัตว์แม่งยังไม่เป็นเฮียอะไรเลย
มึงแป๊บแป๊บแป๊บกูทิ้งเขาค่ะไม่ใช่เขาทิ้งกูเดี๋ยวกู
เอ๊ะ
อีอ้าวกาดมาพอดีเลย
เอ้ย
ไอ้พวกนี้ไงที่เคยเล่าให้ฟัง
สวัสดีเรากาดนะ นี่ติวโหแล้วก็ภพใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงไม่ต้องทางการขนาดนั้นก็ได้ไหมนี่กาดเพื่อนกู คนที่กูเคยเล่าให้ฟัง ตอนนี้เรียนคณะเดียวกับเราด้วยทำความรู้จักกันไว้
อ๋อ กาดที่กี่เคยเล่าให้ฟังที่เคยลอกข้อสอบให้กันปะ
เออแม่งไอ้เฮียแม่งโม้ใหญ่เลยว่ากาดเก่งอย่างนั้นอย่างนี้แม่งก็เลยได้คะแนนดีไปด้วย
อะไรอะไร กูก็แค่ให้มันช่วยติวแม้พวกมึงอย่ามาพูดเวอร์ดิ กูเสียเครดิตหมด
ใช่ไอ้กี่มันเก่งอยู่แล้วอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ก็ดีนะกลุ่มเราจะได้มีคนเก่งๆบ้างใช่ไหมมาพบพบ
ป๊อป
พบ
ป๊อป
ฮะ เออเออใช่เพื่อน
พบมึงเหม่ออะไรวะ
เปล่า
เออเฮียช่างแม่งเหอะไอสัตว์กูง่วงแล้วไอเฮียกลับบ้านดีกว่า
เอ้ยเฮียยุงแม่งโคตรเยอะเลยแถวเนี้ยกลับเถอะไอ้เฮียยุงแม่งจะหากูตายอยู่แล้ว
จริง ไปไปไป
ไป
ไปกลับบ้าน
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
โห ไม่เคยเห็นผู้ชายมี moment แบบนี้เลยอะถ่ายไปลงไอจีหรอ
เฮ้อ มันถ่ายให้แฟนมันดูอ่ะ
โอ้โห รออะไรล่ะแฟนกูอ่ะดุยิ่งกว่าหมาอีก
นี่ไงพบมึงดูไว้ มีแฟนแล้วเป็นแบบไอ้เฮียติวอ่ะสู้อยู่โสดๆแบบกูดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
แต่เราว่าแบบนี้ก็น่ารักดีนะ
แล้ว กาดไม่ถ่ายรูปให้แฟนดูบ้างเหรอ
ว่าเราไม่มีแฟนจะไปถ่ายรูปส่งให้ใคร
ฮะ สวยๆแบบกาดเนี่ยนะไม่มีแฟน
อืมใช่ ไม่มีแฟน แล้วก็ไม่เคยมีแฟนด้วย
โกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหก ฮัลโหลค่ะ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
โอเคโอเคได้
พวกมึงคิดแบบกูป่าวะปีหนึ่ง กูคิดแบบมึงบีสอง
คิดอะไรวะ
ก็กาด ก็โสด ส่วนมึงไงพบ มึงก็โสด นี่แหละเป็นโอกาสของมึงแล้ว
พวกมึงเอาจริงเหรอวะ แต่กูปฏิญาณตนไปแล้วนะเว้ย ว่ากูอ่ะจะไม่ชอบใครอีก
แหมแล้วที่เมื่อกี้มึงมองตาเพื่อนกูไม่กระพริบนี่เรียกว่าอะไรคะ
เอาหน้าไอ้ภพ ปฏิญาณอะไรภพเลยเถอะมาเดี๋ยวพวกกูช่วย
เอาเลยเพื่อนเอาด้วย
กูเอาด้วย
กูด้วยค่ะ
เดี๋ยว
ดิวดิวดิว
คุยอะไรกันอ่ะ
เปล่า
หิวน้ำอ่ะอยากกินน้ำอ่ะ
อ่ะกูมีน้ำเอาไปเลยกินเลย
เอาโอเค โอ้ย ทำไมมันจำเยอะแบบนี้วะ
ตอนเรียนไม่รู้จักเข้าพอจะสอบก็มาบ่นนี่ขนาดกูกับกาดจะสรุปให้มึงอ่านเลยเนี่ย
โดยเฮียเข้าไปพวกกูก็หลับอยู่ดีนี่หว่า แบบเนี้ยนอนอยู่ห้องดีกว่าไอ้สัตว์
ไอ้ภพ ไปหาอะไรแดกกันกูเริ่มหิวแล้วว่ะ
ไม่เอาอ่ะกูยังไม่หิวเลย
แต่เราเริ่มหิวแล้วอ่ะ
ไปดิ
กายจะกินอะไรอ่ะเราไปเลี้ยงให้ไหม
เฮ้ยไอ้ภพไปซื้อให้เลยนะเว้ย
ไม่ต้องเลยพวกมึงไปกับกูกายกี่เอาอะไรเปล่า
ไปเลย
พวกมึงจะกินอะไรก็ซื้อมาเหอะกูสองคนกินได้หมดแล้วแหละ
เอาตังค์มา
การหยิบให้มันดิ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
มีเท่าไหร่กูเอาหมด
ปนปะเนี่ย
อ่ะ มีเท่านี้เอาไปเท่านี้แหละ
เดี๋ยวเอามาทอนให้สัญญา
ไปเว้ย
ไปไป
ไปเว้ย
ได้แล้ว
กูไม่คืนเว้ย
ไอ้กี่ อะไรเนี่ยมึงยังเก็บไว้อยู่เหรอวะ หน้ากูแม่งโคตรแย่อะ
มึงอะไรดูดีๆตอนนั้นโคตรน่ารักเลยหน้ามึงยังกลมๆอยู่เลยดูดิ
น่ารักตรงไหนวะไม่เห็นจะน่ารักเลยหน้ากูแบบ ไม่ดีเลยอะ
มึงน่ารักแล้ว
อืมไม่เอาเหอะเอาออกเหอะ
การอย่าอย่าอย่ากูขอกูขอมึงตอนนั้นเราตั้งใจถ่ายกันมากเลยนะ
เหรอวะ
ใช่
แต่หน้ากูไม่เห็นสวยเลยอะ
ไม่เป็นไรมันน่ารักแล้วมึงดูดีๆไม่ได้อ่ะ
เอาออกไม่ได้เหรอ เอาถ้างั้นกูขอดูอย่างเดียวแล้วกัน
โอเคอย่าเอาออกนะ
เออเออ มึงไม่คิดจะมีแฟนใหม่บ้างเหรอวะ
กาดมึงก็รู้กูเนี่ยโคตรจะป่วยจิตกับความรักเลย ไม่อกหักก็ไปหักอกเขาอะมึงกูแบบเหนื่อยแล้วรู้สึกว่ากูอะไม่มีโชคเรื่องความรักเลยพอค่ะ
แต่กูว่า จริงๆแล้วมึงอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ได้
รอนานเปล่า โทษทีนะก็ติวอะมันลีลา
เออแม่งไอ้เฮียแม่งวิดีโอคอลกับแฟนตลอดไอ้สัตว์กูระเบื่อ
เอ้า เดี๋ยวนี้มึงห่วงกูด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวนี้ มีงอนด้วย แปลกคนไม่ไอ้นี่ งอนกูเหรอ
เฮียขนลุกเลยสัตว์
ไหนด้วย
โอ้ ย
เฮ้ยไปไหน
เดี๋ยว
ไปไหนไปไหน
ฉลองเว้ย
จะบอกทำไมวะ
บอส บอส เอาไหม
ตานี้กูชนะแน่เลยอ่ะ ไปแล้ววะเนี่ย
ตามมึงอ่ะ
เอาลง
เฮ้ย มึง กูต้องกลับก่อนวะ
เฮ้ย ไอ้เติ้ล
ทางนี้ มึงอ่ะตัวดีเลย
ปาร์ตี้ทั้งทีมต้องยันหวานไว้
ไม่ เฮียมึงไม่ไหวแล้วเออไม่ไหวไอ้ภพ
อยากให้เธอ
มึงมาช่วยกูแบกมันดิไอ้ภพเฮ้ย เร็วเฮ้ยเร็วไอ้เหี้ยไป
แล้ว
โอ้ยเหี้ยตัวหนักชิบหาย
ที่หัวใจ รอเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องพูดหรอกนะ เดียว
ไป
เอ้ย
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
ไป
หากจากนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวให้เขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ อยากให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอก หรือว่าให้เขาเดา ว่ารัก เธอ
ไม่
นี่มึง
คือกูไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นตอนไหน แต่รู้ตัวอีกทีกูก็มีความสุขที่ได้อยู่กับมึง สบายใจที่อยู่ข้างๆมึง แล้วกูก็ไม่อยากให้เรื่องของเรามันหายไปเฉยๆเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นว่ะ อีกอย่าง กูเขียนไดอารี่ถึงมึงทุกวัน เขียนทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับเรา แล้วก็ยังแอบซื้อของที่มึงชอบ แต่กูก็ไม่เคยจะให้มึง แล้วกูก็ต้องเห็นมึงมีแฟนทั้งๆที่ในใจกูแม่งโคตรอยากจะเป็นคนนั้นเลยว่ะที่ยืนข้างๆมึง
แต่คือกู
คือกูเข้าใจนะเว้ยว่าการมาบอกมึงกระทันหันแบบเนี้ย มึงอาจจะ ไม่ทันได้เตรียมใจอะ แต่ว่ากูก็อึดอัดว่ะ ที่กูต้องเก็บความรู้สึกนี้ไว้ต่อไป คือมึงอยากจะเลิกคบกับกูไปเลยหรือว่าไม่อยากมีกูในชีวิตแล้ว หรือมึงจะหายกูไปเลยก็ได้นะเว้ย แต่ว่าแค่กูขอให้ได้บอก
มึง ถ้าเราจะเลิกเป็นเพื่อนกันน่ะ กูก็เห็นด้วยนะเว้ย เพราะกูคงไม่อยากให้มึงเป็นแค่เพื่อนแล้วอะ
แปลว่า
อืม มึงเป็นแฟนกับกูนะ
อืม
เดี๋ยว
ใกล้ที่สุด
แล้วไอ้ภพนี่คือ
เหรอ จริงๆอ่ะกูรู้นานแล้วแหละ คือเรื่องอ่ะมันเป็นอย่างนี้เว้ย วันนั้นน่ะ ที่พวกเราอ่ะปาร์ตี้กันจนเมา กูบังเอิญไปเจอไดอารี่ของไอ้กาด ที่เขียนแต่เรื่องของมึงอ่ะ
พบ ทำไรอ่ะ
เออ เปล่าเลย เราแค่เห็นมันตกเฉยๆอะ เราไม่ได้อ่านเลยนะ เราไม่รู้เรื่องจริง
ไม่เป็นไร ก็อย่างที่พบเห็นนั่นแหละ
ๆเออ
ขอโทษนะ คือเรารู้ว่าเพื่อนๆกำลังจับคู่ให้เราสองคนอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้คิดอย่างนั้นกับภพจริงๆอะ
ให้เราช่วยไหม
ฮะ
อืม ได้เวลาทำตามหัวใจตัวเองแล้วนะ
เฮ้ย มึง กูต้องกลับก่อนว่ะ
นั่นแหละครับ อย่างที่ทุกคนเห็น ผมอกหักแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะหลังจากนี้ผมคงอยู่โสดเป็นเพื่อนโอนั่นแหละ
ขอโทษนะ หน้าเธอน่ารักดีอะเราขอไลน์เธอหน่อยได้ปะ
ฉันลืมไปแล้วกลัวความรัก ขอเพียงได้ใกล้เธอ baby Oh baby Oh baby แพ้ทุกอย่างเหมือนโดนมนต์สะกดฉันฉีกกฎแล้วตกหลุมรักเธอ สายตาคู่นั้นทำเอา ก็เธอไม่เหมือนใคร ฉันลืมไปแล้วกลัวความรัก ขอเพียงได้ใกล้เธอ baby Oh, oh baby Oh baby.